สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมารีวิวรถเหล็กนะ โอ้โห นี่ครับทุกคนครับ Toyota GT แปดหก ลายใหม่นะครับนะ ตัวนี้พี่กิตไปฝากร้านที่กทมซื้อนะนี่ครับซื้ออยู่ที่ห้างกทมเขาวางขายแล้ว ต่างจังหวัดน่าจะวางจำหน่ายเซเว่นเร็วๆนี้นะครับนะนี่ราคาก็จะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทครับทุกคนนี่โอ้โห Toyota GT แปดหก สวยเลยครับทุกคนเป็นพรีเมียมค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับทุกคนครับอ่าแกะออกมาเรียบร้อยครับทุกคนนี่ครับ Toyota GT แปดหก อู้ลายใหม่นะครับทุกคนนะโอ้อ่ะมาดูใต้ท้องรถนิดหนึ่งครับนี่ครับมีรายละเอียดบอกนะครับทุกคน Toyota GT แปดหก นะ Made in Thailand อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าสิบแปด Majorette นะครับนี่ครับ นี่ครับตัวรถจะเป็นออกสีขาวๆแล้วก็มีลายสีฟ้าแซมๆนะครับทุกคนอ่ามาดูที่ด้านหน้าครับนี่ กระจังหน้านะครับนี่โลโก้ Toyota ไฟหน้าแบบพลาสติกนะครับกระจังหน้าตะแกรงตรงนี้แม่ทำสวยนะครับนี่ช่องใส่ ไฟตัดหมอกนะครับตรงฝากระโปรงหน้าครับนะมีลายออกสีฟ้าฟ้ายาวไปถึงหลังคาเลยทุกคนนะมีรูปสปอนเซอร์อยู่ตรงนี้จะเป็นหัวเทียนหรือเปล่าครับ <laughs> นะตัวสีฟ้านี่มีขอบสีเหลืองๆแซมนะนะครับทุกคนอ่ะมาดูด้านข้างนะครับนี่เราจะเห็นล้อสวยเลยครับล้อลายซี่ครับขอบสีแดงด้วยนะทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับโอ้นะก็มีแถบสีฟ้ายาวมาถึงซุ้มล้อหลังนะครับเนี่ยโอ้โหกระจกมองข้างนะเออเปิดประตูได้นะครับ Toyota GT แปดหก ของทาง Majorette นะนี่ครับ พวงมาลัยซ้ายเห็นไหมครับทุกคนครับ นะ พวงมาลัยซ้ายครับนี่ครับนะเปิดประตูโคตรแจมโคตรแจมอ่านี่นี่นะมีเสาฉลามด้านบนด้วยด้านหลังยาวมาอ่านี่ไฟท้ายแม่ไฟท้ายซิ่งแจ่มด้วยเลยนะครับมีสีแดงบริเวณกรอบไฟท้ายนะครับนี่ครับมีสปอยเลอร์ด้วยนะนี่ครับท่อไอเสียสองด้านนะครับนะ นี่โอ้ฝาถังน้ำมันนะครับฝั่งนี้ นี่ครับโอ้สปอร์ตโคตรแจ่มนะใครเก็บรุ่นนี้อยู่มีลายใหม่มาให้เก็บอีกครั้งนะครับทุกคนนี่ครับนะรอซื้อตามเซเว่นน่าจะเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับทุกคนครับแม่โคตรแจ่มเลยครับ อ่าอย่างสวยเลยครับทุกคนครับ Toyota GT แปดหก ลายใหม่สีขาวๆฟ้าๆนะครับนะน่าเก็บสะสมเลยครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C2Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ